สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 2JJ Channel นะครับ คลิปนี้จะมาให้ความรู้นะครับ กับการตัดปะเก็นกระดาษนะ ปะเก็นกระดาษ เก็นแบบนี้นะครับ เก็นกระดาษแบบนี้ ตัดใส่ชิ้นงานนะครับ ชิ้นงาน นี่ นี่ชิ้นงานนี่นะครับ ตัดใส่ชิ้นงานแบบนี้นะครับ ตัดให้มันเป็นรูปแบบนี้ วิธีการตัดง่ายๆนะครับ เตรียมปะเก็นแผ่นหนึ่งให้มันเท่ากับชิ้นงานเรานะครับ เท่ากับชิ้นงานแบบ อันนี้ผมตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปส่วนหนึ่งแล้ว เราจะมาให้ดูชิ้นนี้ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ต้องทำความสะอาดรื้อปะเก็นเก่าออกก่อนนะครับ ทำการรื้อปะเก็นเก่าออกก่อน ตัวนี้ยังไม่เจาะรูนะครับ เราจะเจาะรูให้ดู เดี๋ยวจะเจาะให้ดูทีหลัง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำความสะอาดปะเก็นตัวเก่าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเป็นปั๊มแรงดันสูงนะครับ ปะเก็นตัวเดิมก็ใช้ไขควงแบนนะครับ แงะควงแบนหรือใช้อะไรแบนๆแงะออกก็ได้ครับ มันก็ยังใช้ได้แหละครับปะเก็นเก่ามันก็ยังใช้ได้แหละ แต่ว่าราคาไม่กี่บาทเราก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่ะ นี่รื้อง่ายๆนะครับ หรือใครอยากดูวิธีการรื้อถอดประกอบปั๊มน้ำนะครับ การซ่อมปั๊มน้ำกาโต้นะครับ กาโตะ กาโตะหรือกาโต้ เนี่ยปะเก็นแบบนี้นะครับ ตัดเองนะ เราตัดเองตัดขึ้นมาเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวเดิม นี่ก็เป็นตัวเดิม สภาพมันก็ยังดีอยู่ แต่ว่ามันก็เปื้อนกาวมันจะไม่อยู่แล้ว เราจะทำให้ดูนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้กันก่อน เจาะรู ใช้ประแจเบอร์ 24นะครับ เจาะ เคาะนะครับ หัวประแจ เคาะ ขาดแล้ว ขาดแล้วนะครับ ขาดเป็นรูแล้ว ก็จะได้ความสำเร็จใกล้จะได้แล้ว เดี๋ยวมารับชมกัน เคาะไปเรื่อย ทำตามได้นะครับ นี่ใช้เหลี่ยมของประแจปากตาย นะ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ
โอ้ยลุงเสี่ยงโทรมา
รู้เล็กๆน้อยๆเก็บความรู้ พื้นฐานนะครับ
ลุงเสี่ยงโทรมา
ในงานช่างนะ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันความรู้ ให้ได้ รับชมกันอีกเป็นไง เป็นไง นี่แหละครับตามรูปเลยนะครับ ดูนี่ ตามรูปเลยในการเลย ก็จะประกบฝั่งนี้ ตามรูน็อตเลย แบบนี้เลย อ่ะเสร็จแล้วหนึ่งอันแล้วก็ทาบชิ้นงานให้มันประกบกันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็นี่ตัดวงนอกนะครับเริ่มตัดวงนอก เคาะไปเลย เคาะไปเรื่อยๆง่ายๆ ง่ายๆ ไม่ต้องใช้กรรไกร นะ มีประแจอันเดียวพอสำหรับ ตัดหน้างานได้เลย นี่ง่ายๆ
สมห้อยเก่าบ่ล่ะง่ายๆ
ไม่เกา
ไม่หมุนไปเลย
สงสัยไม่กิน ฉีดยาไปเทื่อหนึ่ง อันเด้ยาผู้ใดปวดหัว
หิวน้ำ
แม่นาพามาเข้าห้องน้ำบ่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณมาก ทุกๆกำลังใจที่มายืนให้กำลังใจ ในคลิปนี้นะครับ ถ้าไปเบิ้ง FC นะพี่ FC มาเบิ้งอะไร
เดี๋ยวที่น่ารักให้เดี๋ยว
อยากอายไว้หน้าบ่งามเนาะ
กูหล่อจังเลย บัดนี้มันถ่ายรูปลงเฟซคือว่าจากไอ้สะ
เอามันมีแอปเนาะ
เอานี่
แตกแอปเอา
แล้วสิแต่งให้ดอกสะ จะเอาเป็นรูปหยัง ที่แอปเป็นรูปหยัง อ่ะ นอก ตัดประเก็นแบบ standard ไม่ใช้กรรไกรไม่ใช้ตัวแสดงแทน เจาะรูทีนี้ เจาะรูนะฮะจะมีอยู่ ตามรูเลย เราจะเจาะ รูก็เจาะง่ายๆก็หารูให้มันเจอ ดูหน่อยช่างกล้อง ก็จะจบคลิปนี้ผมต้อง เลี้ยงหมูกระทะช่างภาพ นะครับเนี่ยตอนเย็นเนี่ย ได้แล้วหนึ่งรูนี่ง่ายๆลากันกินเป็นวะ
หัวหน้าพามาเข้าห้องน้ำบ่
ลูกน้องสิตายตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ
เฮ็ดฮอดไสแล้ว
สองรู
หึ
เฮ็ดฮอดไสแล้ว
ฮอดหม้องพู้นทางลงบ่อแหม ทางลงบ่อดินเก่าแหม
โรงเรียนพู้นบ่
บ่ยังบ่ฮอดโรงเรียน ฮอดนี่มันติดบ้าน
โอ้โอ้บ่อดินน่ะเฮ็ดหั้นบ่
เพิ่นเบิดเงินมากี่บาท
หึ อิหยัง
เบิดเงินมากี่บาท
เบิดเงินกี่บาท500ฉีดยาเข็มหนึ่ง
อืม
มาเรา
เอา ดูใกล้ๆมันจะเป็นรอยเข้าไป เวลาเรา จุบขอใบรับรองแพทย์เกินวัน มีบ่ ใช่อยู่บ่ใบรับรองแพทย์
ใช้เฮ็ดหยังรายวันก็สิใช้
ได้เลยหาหัวหน้าอ้างแล้ว ต้องการ ให้มีใบรับรองแพทย์ เอาบ่ออกปะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ เสร็จแล้วนะครับ สวยงาม ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ